คืนหนึ่งในห้องนอนที่เงียบสงัด ฉันกำลังยืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ที่อยู่มุมห้อง แสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา ทำให้ภายในห้องมีเพียงแสงสลัวๆที่พอจะมองเห็นสรรพสิ่งได้ลางๆ ฉันรู้สึกแปลกๆมาทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นลมหนาวที่พัดมาทั้งที่เป็นหน้าร้อน หรือเสียงกระซิบเบาๆที่ดังขึ้นในห้อง แต่หาต้นเสียงไม่เจอ ฉันพยายามไม่ใส่ใจ และบอกตัวเองว่าเป็นแค่ความรู้สึกไปเอง แต่พอตอนดึก ฉันอดใจไม่ไหว ที่จะไปยืนอยู่หน้ากระจก ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างดึงดูด ให้ต้องหันไปมอง พอก้าวเข้าไปใกล้ๆกระจก ฉันเริ่มรู้สึกว่าหัวใจเต้นเร็วขึ้น ทั้งๆที่มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้น ฉันสูดลมหายใจลึก ก่อนจะมองเข้าไปในกระจกอีกครั้ง แต่แล้ว ฉันกลับรู้สึกหนาวเย็นขึ้นมาจนเสียวสันหลัง เมื่อฉันเห็นใบหน้าที่สะท้อนกลับมาในกระจก ไม่ใช่ใบหน้าของฉันเอง มันเป็นใบหน้าของหญิงสาวที่ดูซีดเซียว ดวงตากลวงโบ เหมือนถูกดึงไปในห้วงมืดลึก เธอสวมชุดสีขาวที่เก่าและยับยุยี เส้นผมเธอยาวสยายลงมาปิดครึ่งหน้า แต่ที่ทำให้ฉันช็อกมากที่สุดคือ เธอกำลังยิ้ม นี่มันเรื่องอะไรกัน ฉันถามตัวเองขณะที่ขยับถอยหลังอย่างช้าๆ แต่ไม่ว่าฉันจะหันไปทางไหน สายตาของเธอก็ยังคงจ้องมองฉันจากกระจก จนเหมือนกับว่าเธอรู้สึกถึงความกลัวของฉัน เธอเป็นใคร ฉันพึมพำด้วยความหวาดกลัว เสียงของฉันสั่นไหวจนแทบจะไม่ได้ยินเสียงฉันเอง ทันใดนั้นเอง ใบหน้าของเธอในกระจกก็ยิ่งบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ริมฝีปากที่เคยยิ้มกลับเริ่มเสยะออก เผยให้เห็นฟันที่ไม่ปกติ เธอเหมือนจะค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ฉัน ทั้งที่ฉันยังยืนอยู่ที่เดิม หัวใจของฉันเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมา ฉันพยายามก้าวถอยหลังไปให้ห่างกระจก แต่เท้าของฉันกลับไม่สามารถขยับได้ ทันใดนั้นเอง หญิงสาวในกระจกก็เอามือมาวางทาบกับบานกระจกจากด้านใน เหมือนจะทะลุออกมา ฉันตกใจสุดขีดและหลับตาแน่น มือทั้งสองข้างสั่นเทาไปหมด ฉันพยายามรวบรวมสติและร้องตะโกนออกมา แต่เมื่อฉันลืมตาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ทุกอย่างกลับเงียบสนิท หญิงสาวหายไปแล้ว กระจกบานเดิม สะท้อนภาพห้องมืด และใบหน้าของฉันกลับมาเหมือนเคย แต่ฉันรู้สึกได้ ถึงลมเย็นที่พัดผ่านหลังของฉัน เหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ตรงนั้น ใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจ และฉันรู้ ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป